สวัสดีค่ะ ปกติจามจุรีนะคะ ก็คือจามจุรีนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่จามจุรีนะคะ เพราะว่ามันคือจามจุรียักษ์ที่กาญจนบุรีค่ะ มาบ้านคุณยายนะคะ นะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกคนไม่ค่อยมีอะตอนนี้คนเยอะแล้ว แต่ก็ได้อยู่ก็ไม่ได้เยอะมากนี่
จะบอกว่าบ้านคุณยายได้ไง
อ่าเห็นไหมคะ อ่า สวยที่สุดนะคะ อืม เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย ถ่ายรูปให้นางจนเหนื่อย ดูเหงื่อแตกค่ะเหงื่อแตกเหงื่ออะไรคะ <laughs> แม่แม่ดูทางนี้ แม่โอ้อย่างสวยเลยแม่ สวยมากเนาะดอกมันกำลังออกพอดีเนาะ ดอกข้างบน อ๋อช้าๆเราต้องแพนกล้องช้าๆจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีบอกเขาด้วย
วันนี้มาเที่ยวกาญจนบุรีค่ะ โอเค
เป็นบ้านเกิดของคุณแม่ค่ะ
อืมถามว่าทำอะไรกันคะ
สาวกาญจนบุรี
เอาแล้ว
คนงามบ้าน
อืมไม่ได้สนใจถ่ายรูปแล้วค่ะ
นู่นนู่นป้าป๊าถ่ายป้าป๊าด้วยนู่นป้าป๊าอยู่ตรงนู้นอ่าแพนหน่อยป้าป๊าหันมาหน่อย
อะไรอ่ะเขาห้ามปีนกิ่งไม้
ป้าป๊า
ขึ้นบนกิ่งไม้
ห้ามขึ้นแล้วถ้าไปทำถนนไว้ทำไม
ใช่
คนบางคนเขาก็ไม่ได้อ่าน
<laughs> ห้ามขึ้นแล้วไปทำถนนหรือว่าไม่มันพาดมาก่อนที่หลังถนนมาหรือ เปล่า
no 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 you ต้องพาดมาก่อน พาดมาที่หลัง
เนาะอุ้ยนั่นไงมีร้านกาแฟกาแฟ โอ้โห
พี่จะไม่ไหวหรอกกาแฟมันก็ร้อนแล้วนะ
นี่อุ้ยมุมนี้ก็สวย
เขาห้ามขึ้น
โอเค
เขาไม่ได้บอกว่าห้ามนั่ง
เนาะเออแสดงว่านั่งได้
เออ
อืมห้ามขึ้นบนกิ่งไม้
ห้ามขึ้นโอ้มันก็ขึ้นเหมือนกัน
จับจับได้ไหม
จับได้
อ๋อจับได้